หลังแรกครับ ก็ มีแต่ปลานะครับ อู้มีงูด้วย พอได้อยู่ครับหลังแรก หลังแรกพอได้อยู่ครับ มาดูหลังที่สองครับ โอ้ยหงายท้อง หลังที่สองก็ไม่มี ไม่มีครับ ครับผม สวัสดีนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาชม ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะ พาทุกคนมา ดูบ่อทดลอง ของผมนะครับ คือบ่อนี้นะครับเป็นวงบ่อซีเมนต์นะครับ ผมก็ได้ไปดักกุ้งมานะครับ ดักกุ้งมานะครับ ก็เลย เอามาปล่อยลงในบ่อนะครับ บ่อนี้เป็นบ่อเลี้ยงหอยนะครับ เป็นบ่อ ก็เลยมีความคิดว่าเออลองเอากุ้งมาปล่อย ลงดูในบ่อ ในวงบ่อนี้ครับ วงบ่อของผมก็มีขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ก็เอาสาหร่ายนะครับกับผักตบเล็กๆนะครับ แล้วก็ จอก เอามาลงนะครับ ให้เป็นที่ แอบซ่อนของ กุ้งนะครับ มีลูกแล้วครับ เอามาลงได้ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยครับ ครับที่แรกก็คิดว่าจะตายนะครับ แต่ก็ไม่มีตายนะครับ ก็เอาลงประมาณ ประมาณหนึ่งร้อยตัวนะครับ ประมาณร้อยตัว ตอนนี้ก็ ก็ผสมนะครับ เอาลงผสมมาทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ตัวผู้ตัวเมียนะครับ ตัวที่ไข่แล้วก็มีตัวที่ยังไม่ไข่ ก็มีนะครับ แต่ตอนนี้ก็ได้ออกลูกแล้วครับ ที่แรกผมก็ไม่รู้แล้วครับ ผมมาเห็นก็เลย หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย แต่คงจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะเป็นตัวเล็กมากครับ ลักษณะเหมือนลูกน้ำนะครับ มันจะดีดตัว นะครับ ดีดอยู่ในน้ำครับลอย ที่แรกก็สังเกตไม่เห็นนะครับ ไฟส่องเห็นเยอะนะครับ เห็นมันดีด มันลอยอยู่นะครับ ห้อยหัวลงนะครับ ก็เลยเข้าไปดูใน YouTube นะครับ ว่าลูก กุ้งเมื่อมันออกลูกแล้วมันจะเป็นลักษณะยังไงนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นลูกกุ้งนะครับ ก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ถ่ายนะครับ วันนี้เป็น นะครับก็ นี่ครับ มันก็จะหลบเข้าไปอยู่ข้างใน ผมไปดักมาครับ ดักใน พันมันผมได้ ผมไปดักมานะครับ ดักแล้วก็ มันได้ไม่เยอะนะครับ มัน ได้แต่ปลาซิวนะครับ ผมเห็นมันอยู่ประมาณสิบกว่าตัว ผมก็เลยเอาลง ในถัง มันขังไว้ในถังนะครับ เลี้ยงในถัง มันก็ไม่ตายนะครับ ผ่านไป วันหนึ่งแล้วก็ยังไม่ตายก็เลยมีความคิดว่าลองเอาลงปล่อยลงดู แล้วก็ศึกษา ครับ ก็คือไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะครับ ไม่ได้เตรียมการว่าจะเลี้ยง จะทดลองเลี้ยงนะครับ แต่ว่าพอดีดักมาได้ นะครับ ดักมันก็มีแต่ปลาซิวนะครับที่เข้าก็ไม่ค่อยมีกุ้งครับ เลยแยกกุ้งกับปลาออก กุ้งก็แช่น้ำไว้ครับ ไม่ตายครับ อยู่ได้ทั้งวัน เลยมีความคิดเอาลองเอามาปล่อยลงในบ่อนี่ดูว่างพอดี นะครับ ก็รอดูต่อไปนะครับว่า ลูกกุ้งที่มัน ออกมาแล้วมันจะรอดไหมครับ นี่เป็นบ่อทดลองนะครับ อาหารที่ให้นะครับ ผมก็ ตุนไข่ไก่ นะครับ เอามาให้ นะประมาณ ช้อนหนึ่งนะครับ ให้ให้ได้สามวันแล้วครับ สามวันวันนี้ครับ วันนี้ว่าจะให้อีกสามสี่วันวันนี้ครับ เพราะว่าเขาบอกว่าสามวันให้ทีหนึ่งนะครับ นี่ว่ากำลังจะสั่ง หัวอาหารกุ้งนะครับ เอามาให้กิน ครับ ก็รอดูต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไง ก็ไม่ได้ใส่ดินนะครับ ไม่มีดิน ไม่ได้ใส่ดิน ไม่ได้ใส่ ไม่ได้มีออกซิเจน ไม่ได้มีอะไรครับ ลองปล่อยอย่างนี้ดู ก็มีฉีดน้ำลงมั่งนะครับ ก็พยายามไม่ให้น้ำมัน ร้อนมากนะครับ ใครที่สนใจที่จะเลี้ยงนะครับ ก็ลองดูนะครับ ก็ใช้ วงบ่อซีเมนต์นะครับ ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ก็นี้เป็นบ่อเก่านะครับ ก็เลยไม่ต้อง ทำอะไรมากมาย ครับ ก็เก็บ ผักตบ ต้นเล็กๆนะครับ กับมี จอก นะครับ แล้วก็สาหร่ายหางกระรอกที่มีอยู่ตามธรรมชาติแล้วครับ นี่ครับ เอามาลง ก็ไม่มีตายครับ ก็แปลกอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าใน YouTube บางท่านก็บอกว่าเลี้ยงครั้งแรกตายหมดเลยก็มี ครับ บ่อ นี้นะครับก็จะ ช่วงประมาณ เกือบสายๆหน่อยนะครับ ก็จะโดนแดดนะครับ จะโดน แดดก็จะส่งช่วงประมาณ สายๆครับ ประมาณเก้านาฬิกาสิบนาฬิกาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราดูว่าลูกกุ้งที่ผม ที่มัน ออกมาแล้วเนี่ยครับ มันจะ รอดให้ไหมครับ นี่ครับกุ้ง มีไม่เยอะนะครับ น่าจะไม่ถึงร้อยตัวหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อืมอยู่นู่นครับ ฝั่งนู้นเยอะอยู่ แต่ว่าในกล้องมันไม่โฟกัสเท่าไหร่ นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ซูมก็ไม่ชัดนะครับ ครับผม ครับก็เดี๋ยวรอดู ต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไง นะครับ รอดูว่า จะรอดไหมนะครับ ครับก็สำหรับ คลิปนี้วันนี้นะครับ ก็คงจะพอแค่นี้ก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ